เม็ดขึ้นเลยตั้งหลังจากฝนตกเมื่อสองสามวัน โอ้
นี่ปอบเรา
อยู่ข้างถนน
โอ้นี่หาสามดอก
โอ้ดิ โอ้ดิเจออีกสามสี่ดอกดิโอ้ยคลุกกันแล้วคลุกกันแล้วคลุกกันแล้ว
สามดอกสามดอก ก็เลย
จริงกันแล้วจริงกันแล้ว
เป็นยี่สิบดอกครับ
โอ้ยี่สิบดอกเลยเหรอโอ้
แต่นี่ครับ
ไหนไหนไหน
นี่ต้นต้นนี้ต้นเดียวครับ
ต้นเดียว
ต้นนี้ต้นนี้ต้นเดียว
โอ้ต้นเดียวยี่สิบดอกโอ้โหสุดยอดเลยนี่ เดี๋ยวลองดูดิเผื่อได้ดอก
ด้วย
วันนี้เดินทางมาพบหนูๆนี่
วาขี้ไก่มันเกลียนเลย
<laughs> ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมมาอยู่ที่ ริมถนนสายไปปากคลองครับท่านผู้ชมก็เนี่ยมาเจอน้องๆกำลังมาหาเห็ดเม็ดกันนะครับท่านผู้ชมนี่มาหาเห็ดเม็ดกันโอ้โหได้คนพอจะได้นะครับพอจะได้ นี่ไหนดูดิเห็ดเม็ดนะครับเอาไปจุ่มกับน้ำจิ้มโอ้โหสุดยอดเลยแหละ นี่ <laughs> ไปไปไป นี่ดูในรถคันนี้บอกว่าได้เยอะนี่รถคันนี้ นี่ อ๋อมันช่วงฤดูกาลหาเห็ดเม็ดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม พอเห็ดเม็ดอีก โอ้โหนี่เห็ดเม็ดนี่ครับท่านผู้ชม โอ้จะได้แล้วดิโอ้โห อ๋อผ่านเลยปัญหาเก่งนะ นี่คนนี้ได้เยอะเลยว่ะเต็ม เต็มกะละมะเลยอ๋อ การนะครับท่านผู้ชมช่วงฤดูกาลหลังจากฝนตกได้มาสักสองสามวันนะครับท่านผู้ชมก็เห็ดเม็ด ก็ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วเดี๋ยวจะพาไปที่จุดหนึ่งโอเคโอเคได้ตามไป เดี๋ยวถ้าไปเอารถก่อน เดี๋ยวไปกับน้องๆหนูๆเรามาหาเห็ดเม็ดกัน ไป ไปไปไปเรื่องไหนล่ะ นี่ครับระหว่างสองสองฝั่งทางนะครับนี่ต้นตะเม็ดนะครับ ต้นตะเม็ด ก็อยู่ใต้ใต้โคนต้นตะเม็ดนะครับ มันจะขึ้นหลังจากที่ฝนตกมาสองสามวันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะน้องๆหนูๆจะพากันไปที่อีกหมายหนึ่ง ทิ้งกันแล้วทิ้งกันแล้ว อ่าจุดนี้แหละจุดนี้แหละ อ่าไป ไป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  ถึงที่หมายแล้วนะครับ เรามาลุยกันหาเห็ดเม็ดกันนะครับหลังจากที่ฝนตกมาตามสี่วันแล้วก็นี่ ป่าน้องๆหนูๆน้องๆน้องๆหนูๆป่านะไม่ใช่ผมป่า เนี่ยลุยป่ากันไปอีกแล้วลุยป่าโอ้โหนี่ครับลุยป่าข้างบนจะเป็นต้นตะเม็ดนะครับต้นตะเม็ดแถวนี้จะมีเชื้ออยู่ครับท่านผู้ชมเชื้อเราขึ้นตลอดขึ้นทุกปี มาปีนี้นี่เห็นเพิ่งขึ้นน้องๆหนูๆกำลังมา ตัวก็มาแล้วไหมแถวนี้หรอ
มาดิ
โอ้ตัว
นี่มาเลย
นั่นเนาะยังไม่เลยที่
ยังไม่อ่ะก่อน
อ่า
เดี๋ยวนี้มีอยู่แล้วแต่แต่นี่ตัวนี่ผมดอกนี่มันเดียวเป็นต้น
นั่นเนอะ
หัวดอกตีนต้นเดียวเป็นผมเลยนี่
นั่นเนอะแกวกเลยเลยนั่น กว้างดูมากันแล้วนู่
นู่นนี่
นั่นเลยเราไปเดี๋ยวนี้เรา
เลยนี่นะ
เออเออเออ
ไปกัน
เออเออเอากวางนี้ก่อน
แล้วไปไหนหมดวะ
ไปในหมดลงหาดู
เราไม่เป็นที่
เพราะว่าหรือว่าไม่เป็นที่ไอ้นี่แถวนี้มันเป็นเจ้าว่าเพื่อนเรา
วันนั้นนายตู้นอกได้โจ้ทุ่ง
แต่นี้
โอ้
ได้แล้วอ่ะ
เราเรียกพี่เลี้ยง
โอ้ไม่ปีนี้
ปีนี้ไม่ได้ดิ
เออ
น่าจะเป็นแต่ห้าตีนเดียวก็มาเลยคน
เออไปเลยไปเลย
ตู้รังทุ่งทุ่งตัวน่ะ
นั่นนู่ ปีแล้วแล้วขึ้นดี
ต้องทุ่งนี้
อืม
ตัว
เดี๋ยวก็ออกเรื่องนี้กัน
อืมโอ้นี่ออกสระน้ำ เดินออกทะลุสระน้ำ โอ้นี่จะเป็นสระนะครับในป่าป่าเสม็ด ป่าเสม็ดต้นเสม็ดนะครับ
ป่าไม่สน
ป่าเมซอนอ่าลุยป่าเมซอน
อ่ามีต้น ป่าบาง ป่าบางส่วนฮะ ดึงไหนแกมาบ่ เราก็ไม่ได้ที่
แล้วก็ไม่จะได้เก่ง
นี่เก็บตรงนี้
เคยไม่ได้เก่งเธอไม่ได้เก่งอ่ะ
เออ
แต่ยัง
ไม่รู้ก็เราก็ไม่ไปวักเลย
โอ้
แล้วนี่พี่เจ้า
บีดา
เป็นป่าบางตา ได้ได้ไม่เจอ
ยังไม่ดิด
บาย
ต้องข้ามฝั่งมาจากฝั่งนี้มาเร็ว แต่ว่าระวังงูนะงูงูก็มีแต่นี้นะ เออ มามาเรามาลุย ป่าเมซอนกันนะครับท่านผู้ชม ป่าเมซอนเรามาจะ ไม่รู้มันจะขึ้นอะไรยังแถวนี้ อ่า โอ้ยังเลยยังเลย มันเริ่มจะขึ้นนะครับท่านผู้ชมแต่แถวนี้มันจะขึ้นหลังๆฮ่าเจอแล้วเด้อ นี่เจอแล้วเจอแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้หนึ่งดอก อ่ามีแล้วนี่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 ดอกสวยเลย โอ้โหได้แล้วได้แล้ว
ได้เลย
ได้แล้วหนึ่งดอกแกวก
เราก็ได้เป็นคุ้มเลย
ได้แล้วก็แกวกเลย ตัวก็ไม่เอาไม้อันเราไม่เอาก็ตัดมา อยากแกวกด้วยมือ
หน้ายิ้มโค้งไปได้ชมพู
ฮะ อุดแต่ว่าเคยวางเตย
มันติด
เจอไหมล่ะ
เรานี่
ได้ไหม
เดี๋ยวไม่ติดตัว
จริงอ่ะยกเร็วอ่ะ
นกเร็วติดตัว
ยกไปเลย
ว่าจะ
อันละเลยไม่บอกว่าตรงนี้
ต้นไม่รู้ต้นไม่รู้อยู่ไหน
เออ เอาไป
ติดตัวปากกูแล้วด้วย
นั่นนู่ โอ้ นั่นนู่โอ้ดิเป็นเป็นอะไรดิเรื่องนั่นโอ้โอ้โอ้แกวก
นั่นต้องอาบแล้ว
นี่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 แกวกแกวกดีดิแกวกดี โอ้ผ่านผ่าน เอานี่ตัวก็ตัดไม้ก่อนนั้นตัวก็แกวกเอาตัดตัดไม้หน้าหน้าตัวอยากแกวกด้วยมือ เร็ว
อยากไปเลยเมื่อ
ดิดปรับเลย โอ้โหดอกอามัมดูดิดู
เดนูดอกเดียวอยู่เลยนี่ดอกหล่ะ
แควกตา นั่นเนอะ น้อยเออฮ่าฮ่ายัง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 เตือนให้ดี
นี่ดอกหล่ะนู่นดอก
อ่าโอ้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 
นี่หล่ะ
แควกแควกแควก
ดอกเดียวไป
แควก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 นี่นี่
ไม่เรา
แควกแควกแควกโอ้โอ้จันนั่นนั่นนะ อ่า
บต้นเกวกมาทีเดียวไปดังเป็นเลย
นั่นเนาะ ขึ้นเลยเนาะ อ่าเนี่ยเนี่ยโอ้ยนี่นี่นี่โอ้ แควกแควก
เต็มเลยตรงนี้นี่นี่หล่ะ
นี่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  อ๋อนี่อ่าโอ้ช่วยช่วยพี่ พี่แควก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  อืม มั่ม
ดอกไม่ นู่นนะนี่ตากูบอด ไอ้ที่บอกมีอยู่นี่กูลงเลยไปเลยเลย จ้องอยู่ชิงไง
ไอ้นี่เป็นคนดอกเย็น
นี่เหรอนี่
นี่ โอ้
อ้าวกูก็ว่ากูแควกเลย
ตาบอดมามึงเก็บนั่นดอกเดียดไป
นี่นี่เอาไว้ดีก่อน ดอกเย็นเราเรายาวก่อน
ตึงก่อนน้อง
เออค่อยมาเอา อันนี้เอาเดี๋ยวก่อน
เอาเลยตึง
ดอกเย็นดอกเย็นโอ้ปิดเลยก่อน
ไปกูตกกู
ปิดเลยก่อนปิดเลยก่อน
บอกว่าแต่ที่ไหนเก็บเลยล่ะเพราะว่า ดิ เออปอมัวแต่ที่ไหนเก็บ
โอ้นี่นี่นี่ดูดูนี่เจอแล้วเจอแล้ว
มาที่หนึ่งวัน
เจอแล้วนี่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 
อุ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ดอกงามเนาะ
โอ้ดอกมันไป ให้ดีให้ดี
ตัวไหนเจอ
โอ้โห
โอ้นี่นี่
ว่าจ้ามาตาย
นี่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 
มามา
โอ้ดอกงามเนาะโอ้
ปิดเลย
เอาเอาเอาเลยเอาปิดเลย ปิดเลยโอ้โห
บีมันเห็นนั่นแต่มันเห็น
ยอดขึ้นยอด
ร้องลาว
เออได้
ยังไงแก
มันหาจุกก็ไปหาเลยนี่
ไปหันเลยเดี๋ยว
เอานู่น
หันเลยโอ้
เต้
โอ้เดี๋ยวไปหันเต้
เนี่ยไปรถเดืองอะไรแก
อ่านี่คือเราโอ้ยดอกงามพี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไวโกนไวโกน
ดอกอ้วน
อ้วน
ต้นไม้แบงค์ระวัง
มาว่าจะจำดอก
ถ้าจะลองกินเป้าเลยเห็นว่าต้นติดเป้าได้เดี๋ยวแน่เลย
อ่า ไม่คม
เด็กเก่งใช่ไหมก้มเนี่ย
เออคม
เด็กก็แล้วก้มไม่ก้ม
อืม
นี่แล้วนี่ดิโอ้ไม่เห็น ร้อนเลือดอะ
นี่ อ๋อดอกงามดอกงามโอ้
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ดอกดอกดอกงามดอกงาม
เอามา โอ้ไม่ใช่เลื่อนเลื่อน สิ
อืม
เลื่อนเลื่อน ก้มจนเปื่อนนี่
โอ้ย
ใช่เลย
ไม่พูด
ไม่ปวด
นี่และรางวัล ว่าแต่
อืม
เราพบแต่ว่าแต่
น้อย
ไม่รู้ใครเหยียบ
เอียดแรง
เราไม่ได้กันเบนเลย
เฮ้อกันไปเลย
ทำได้แล้ว ยังแก๊บเลยที่นี่ ตั้งไม่เป็นที่หรอ
โอ้
ตั้งไม่เป็นที่หรอ ได้นี่เป็นไรปะต้นปกมาเลยเราก็หาเลย ตรงนี้หนู
โอ้
นี่ยัง นั่นน่ะเราตรงลูกเรานี่เรานี่นี่เรานู่น
โอ้ต้องดอกลาวต้องดอก นี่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 เออนั่นนั่นนี่
นั่นนี่ของเรานี่
นี่นี่ นี่นี่นี่เออนั่นอ๋อเลย
นั่นแหละ ยาลัง จ่ากันเลย
อ๋อนี่นี่เออ
ก็นี่
เควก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 
เควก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 
เควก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  โอ้โอ้โอ้ยกหำยกหำ ยกหำยกหำอืมดิด ยกหำยกหำยกหำ ยกหำยกหำ
ป้าว่าอยู่เลย
ยกหำยกหำยกหำ
แต่ยังไงลูก
โอ้ดอกสวยๆเลยครับท่านผู้ชม
กบแรงก็มา
โอ้ยผมเนี่ยนะนอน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 
นุ้ยโอ้
น้อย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 
เรา
นั่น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 โอ้ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าคลุกกันอย่าคลุกกัน
อย่าคาดอย่าคาด
โอ้
ต้องไปหาเดี๋ยวนูกันล่ะ ไปไหนล่ะ ตีโลกว่าเลย นั่นเลย นั่นเลยได้ก็ลืมหมดรวม
เปลี่ยนไม้กันต่อไป
ไปที่ด้วยเรา
นี่ไม้นี้ก็ได้กัน คนพอประมาณเดี๋ยวเราไปหาเปลี่ยนไม้ใหม่
ไปเอาไว้ดิไปไปไป
ไปพาน้องๆหนูๆไปเปลี่ยนไม้โอ้ก็ใช้ได้เลยนะวันนี้นะ
กบนี่หรอบ
โอ้โห ใช้ได้แล้วเห็นเม็ดนั่นรั่วแล้วนั่นรั่วแล้ว
ยวบยวบ อือหือ
ฮะรั่วแล้วไปไปเราไปกันต่อ
โอเคมาแล้วกันเนาะ ไม่ต้องมาที่เราดูฮะไม่ต้องมาเออไปทางนี้ไป
ไปต่อเดี๋ยวเราไปต่อที่ชายหาดหัวหินนะครับ เห็นเมื่อวานก็บอกว่าได้เยอะน้องๆหนูๆโอเคเดี๋ยวเราไปกันไป แล้วได้แหละ ก็จุดนี้คือชุมชนบ้านปากคลองครับชาวบ้านเขาจะเป็นชาวประมงนะครับ ได้ไหมรถ โอ้ เรือ ก็เดี๋ยวเราผ่านจุดนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป หาเห็ดเม็ดกันต่อนะครับก็ได้มานิดเดียวเดี๋ยวเราไปต่อที่อีกหมายครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วน้องๆหนูๆเดี๋ยว เรามาจุดนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมออกมาถึงหมายแล้ว ก็เนี่ยครับต้นตะเม็ดนะครับข้างบนจะเป็นต้นตะเม็ดนะครับเชื้อของมันนะครับท่านผู้ชม แถวนี้ไหมหรอ
ตุ๊กตรงนี้ไงอ่ะ
ฮันน่ะ ฮะ
ตุ๊กตรงนี้ไงอ่ะ
นั่นเนอะ
ลองหาดีเลย
เอออะไรอะไร
แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปเยอะกว่า
นี่ ไอ้ดิอยู่ไหน
มาจริง
อ๋อนู่นนู่นนู่นมาเลย นี่วันนี้มากันสามคนนะครับพาน้องๆหลานๆนี่ เอฟ ซี มาหาเห็ดเสม็ดนั้นกันนะครับเพราะว่าฝนตก เมื่อวันสองสามวันก็ได้พอประมาณแล้วนะครับก็เรามาลุยกันต่อนะครับมาหาเห็ดเม็ด เห็ดเม็ดเห็ดเม็ด ยังแต่นี้มาแต่ว่าแต่ก็มาแต่ไหน
มันจะเต้นี่
ไหนแต่ไหนเออ
รถเต้เลยแต่ดู
แต่ไหนเดี๋ยว
แต่แต่ตรงนี้ก่อนก็ได้
นั่นนู่นหรอกเลย
ตรงนี้เลยอ่ะ
นี่นี่ต่างข้าวเยอะนี่
เดี๋ยวนี้เรารอเลยนี่
เนี่ยมานี่เลย
เออนั่นแหละตามนั้นเลย
อันนู้นไว้บ้านแล้วอ่ะ
อีการด้วย
อันนู้น
เราอีการได้เรือป่าตุ้งมันตาย
เออเพิ่งป่าตุ้งเลย ตัวมันรู้ยังไม่
นี่ก็เต็มก็ได้เลยดิ ล่อนเราตัวเดียว
นั่นนู้น
อืม
หล่นหล่นหนูเอาเอาไม้
เปิดไม้อันนี้
กล้วยไม้ยังไม่อยู่
เปิดไม้วะเลยเปิดไม้อ่ะ
กล้วยไม้
อะไร อย่างนี้ บนอย่างไม้รถรถอยู่เลย ตรงไหน ตัดเควกเลย ดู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 เดี๋ยวเราบอกดอกเบี้ย
ตัวไหนตัวก็
คือคือต้องปนมาแล้วเลย
นั่นนู้น
เออเราเห็นก็ได้กี่ละต้น
โอ้เรื่องว่าตัวก็ไม่มา
กี่ละต้นเราก่อนมา เดี๋ยวแล้วไปเอาทุ่งเยอะไม่ตาที่เราตาย
ไป ไปว่าลบไปเลยที่นู้นนั่น
เดี๋ยวไปไป ลงหาเลย
ครับ
ที่จริงตรงเนี้ยมันจะเป็นเจตุตายตรงเนี้ยของแปะเราก็มาหาอยู่ประจำ
อ๋อแต่ หน้าหวารอยกระเพรานี่มันไม่ไกลขึ้นเนาะ รอยกล้วยไม้
ทีนี้ตัวเรานี่อยู่ในทุ่ง
เชื่อ เชื่อมันตายได้แล้วไหมเราตกกล้วยไม้นั่น
น่าไว้
เออตกกล้วยไม้ตกกล้วยกินนั่น
อยู่เราบุได้ทุ่งตัวน่ะ
บ่ได้
ทีแรกนี่
นั่นเนาะ
ตอนตอนไปมาที่
โอ้เอาไม่ไม้ตีต่อไม้เลยมันไม่ใช่อย่างเชื่อเลย มันตาย ไปมันตายชาติ
เลยนี่เกียงเลย
อืมไป
ขอไปก็ไม่มี
ว่ารอยไฟไหม้มันมันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเราไปที่หมายสุดท้ายนะครับพอดีน้องๆหนูจะไปงานแต่งวันนี้จะไปเที่ยวงานแต่งเย็นบอก โอเคพาเจ้าบ่าวไปที่ตุบัน อ่า ครับก็ตอนนี้เรามาไม้ทุกตายครับนู่นนั่งละล้านละล้านกำลังมา เอฟ ซี เรามาชมกันแล้วว่าไม้นี้เราจะได้ เอ็ดเม็ดกันไม้เอาไปต้มกับตับเจเบอร์เดี๋ยวมาชมกันเลยไม้นี้คือไม้ริมชายหาดนะครับริมชายหาด เอฟ ซี ตอนนี้กำลัง เดินทางมาเนี่ย นี่ไป ยังกันเนอะ ฮะ อันนู้น
เนี่ยหมดเลยนะ
อันนี้ นี่
เออนั่นแหละ
เออเอา
นี่
อันนู้นอ๋อ อ๋อตึกก็มาเลยแต่ว่า
นั่นเลย
โอ้ นี่นี่นี่
นี่
โอ้โอ้นี่โอ้เอามาเอาเอามาเป้เอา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  นี่นี่อืม อืม เรื่อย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 เอาเท่านี้ ดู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  โอ้ อืม ดก
นี่เหรอ
โอ้
เดี๋ยวตัวตรงนั้น
โอ้ดก
น้องน้องเดี๋ยวตัว
โอ้ย นั่นเอาเลยเอาเลยเลยเลย
เดี๋ยวตัว
นั่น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  โอ้เราก็แควกกันมาเร็วนิดนึง
เดี๋ยวตัวแล้วกูก่อน
นั่นน่ะ แควกทำไมเออ
เออมันมัน
เว้นไว้ โอ้นั่น นี่ครับเห็ดเม็ดนะครับเอ็ดเห็ดเออเห็ดเม็ด เห็ดเม็ดกำลังขึ้น
ตันลงไอ้ตันลงดูมัน
โยงลงลง
เจอเลยเราตัว
อะไรเต็มเต็มไม่รู้ที่อ่ะ
อ๋อ
อะไรเลยตายเลย
อ๋อนี่ต้นนั่นไง
เอฟ ซี ไม่รู้พูดแล้วอำนาจ Channel อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องอำนาจ Channel
ว้าวเดี๋ยวเราก็ไปติด
อืม
ติดตามเลย
เออ
หลอนนี่
ไหน โอ้
โอ้ยบายปุ๊บปุ๊บมึงไม่เละเลยเนาะ
นั่นนะอ่ะตุ้ยตุ้ยโอ
โอ้โห
้
ไม่เละเลย
โอ้เรามึงไม่เละลุยนู่นตรงโอ้โห
ได้เลยครับ
นั่นนู่น
นี่ ปุ๊บเหยียบ
เหยียบนู่น
เอาที่น้องกูเตะตู้เลย
แต่ว่าดูแลกินเลยนะพอมึงอะไรมา
แต่แต่เป็นว่างเดี๋ยวต้องดูแลกว่าดู
นั่นเลยเดี๋ยวเราหวานเลยเดี๋ยวก็จ้า
นี่เลยเต ในเตียงตัวเลยดิ ในกองเตอเปิด โอ้ ว่านจริง
ก็เรามากว่า
อ๋อรบรองรบรองรบรอง
เรามากว่าเบื่อ ก็เรามาก็เบื่อหนู
อ่านั่นนะก็ว่าจะมาว่า
ว้า
อำนาจมาครับ
ไปอ่านในไม้ในเหลาล่ะ
อำนาจ Channel นะครับ
อืม นั่นน่ะตุ้งเลยใจเธอไม่ทำไม่ดี
ไม่
ฮะ
มันแน่
เฮ้ก็
เออไม่คือ
โอ้
นี่ตรงนี้
ในตักใน
นี่ไงลูกตาล
คนละว่าจ้า
นาย
ลาอีลาไอ้แล้วตาบอด
นายเอาตาบอดอ่ะทูเลยเลยแล้วตาบอดโอ้ โอ้ดอกหามห้ามเลยอ่าโอ้ยโอ้ย
ไอ้แค่เอาไปตั้งเลย
<laughs>
กูสวยว่าได้อะไรหรอวะ
นี่ เฮ็ดอะไร
ดอกบานเอ็ดเม็ด
โอ้ดอกบาน
ดอกบานเลย มันรวย โอ้ยอะไรดีตัวนี้ เออนี่จะลองให้อย่างนี้เลยทุกคน แกเต้ทุกอย่างเลย เอา กูเด้อกูมึงเลย ร้านกูน่ะ เดี๋ยวอะไรทุกคน อันดอกฟ้า มาต้มต้มต้มนะบอกเลยนะ
ไปโอเคเดินทางรอบเดียวก็ว่ากันแล้ว อ่า
กินมาต่อเลยติดได้นู่ บ้าเลยนี่ก็แต่งตัวกิมว่า
อืมไปเดินทางรอบเดินทางรอบ
ไป ไปบ่มา
ไปเดินทางรอบโอเค
เออไปไปไป
ไป
ไอ้จับ ปิดกิ๊บเลยปิดกิ๊บ โตเราไปหาเดี๋ยวตัวนู้นหลาย ไม่ไปนั่งในบังลิบมา ไปมา นั่งในบังลิบ
โอเคเราได้เดินทางกลับกันต่อครับท่านผู้ชม อ่าน้องๆก็ได้ก็ประมาณผมก็ได้มาหน่อยนึง โอเคครับอ่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ก็เออวัดละ โอเค ไป
กินมาดักดงแล้วนี่
ไป